สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็ค่อยๆขยับวิธีการดูเรื่อยๆนะครับของ ราคาแต่ละตัวนะครับ แล้วก็สแกนหุ้นนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
วันนี้นะครับตลาดก็ยังคงเป็นแนวโน้มสีเขียวนะครับ SET ก็บวกขึ้นมานะครับ ห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ นี่นะครับ SET อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาอื่นก็ยังคงมีแนวโน้มบวกนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งราคาล่าสุดของน้ำมันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นผลดีนะครับ ต่ำกว่า เก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เราจะไม่เราจะไม่ใส่ใจกับตัวที่มันบวก ตอนนี้มันบวกอยู่นะครับแต่ราคาจริงๆของมันคือคือ ราคาราคามันก็ยังคงลบนะครับ ที่เขาประกาศล่าสุดมานะครับ แต่ราคาตัวนี้คือมันบวกขึ้นมา แต่ว่าราคามันต่ำกว่า เก้าสิบ ดอลลาร์ ก็หมายความว่าราคามันก็ยังคงมีแนวโน้มลงนะครับ ซึ่งจริงๆเราต้องเราต้องดูนะครับว่าตอนนี้ราคามันต่ำกว่า เก้าสิบ ดอลลาร์ มันไม่ใช่ ร้อย ดอลลาร์เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่นี้ที่ราคามันยังคงสูง หรือเราต้องใช้ราคาแพงอยู่ เพราะว่า ค่าเงิน ค่าเงินที่มันเป็นเขาเรียกค่าที่มันเป็นเงินเฟ้ออยู่นะครับ ทุกคนครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ราคาทองเลยครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ราคาทองนะครับ ก็จะลงอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันกับราคาเงินบาทนะครับ ซึ่งอ่อนตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อ่อนขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภาพรวมที่เราดูกันช่วงตอนนี้นะครับ แล้วเราจะกลับไปที่การสแกนหุ้นของเรานะครับ เข้าไปที่การสแกนหุ้นนะครับ แล้วก็เราก็ได้ตัวค่าตัวนี้มานะครับ เราก็จะเข้าไปดูวิธีการตั้งค่าของเรานะครับ ว่ามี condition อะไรบ้าง condition แรกก็จะเป็น สแกนในตลาด แล้วก็ตลาด SET กับตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดก็คือเราเอาราคาต่ำบาทนะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง บาทนะครับ เสร็จแล้วถัดมาก็เป็น volume นะครับ volume เราก็เอาตั้งแต่ เก้าหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปถึง หนึ่ง billion นะครับ เพราะว่า volume volume มานี่เป็นถ้า volume เข้ามาระดับ เลยเลยเลย เก้าหมื่นเก้าพัน นี่ก็ถือว่าเข้ามาเยอะนะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าต้องมี volume เข้ามานะครับ สม่ำเสมอนะครับ เพราะ volume นี่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ถัดลงมานะครับ เราก็จะใช้ MACD นะครับ MACD เพื่อ เพื่อดู เส้นของการ จากจากที่เราดูกราฟต่างๆมาในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าตัว MACD นี่เป็นตัวตัวแปรสำคัญนะครับ ถ้า MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ นั่นก็คือประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็อยู่เหนือเส้น Signal คือเส้นปะนะครับ ราคาก็จะเปิดพุ่งทะยานขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องเอาตัวที่เป็น MACD นะครับ โดยเป็น time frame day นะครับ เป็นเป็นช่วงเป็นเวลา day นะครับ เราก็ตั้งเทรดเราก็กด save แล้วก็กด run screen นะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะใส่ indicator นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าค่าราคาของของราคาของกราฟทั่วไปเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาผกผันกับเวลานะครับ มันจะประกอบไปด้วยการขึ้นการลงอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุดกับ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อไรก็ตามที่มันไหลลงมาจากสูงสุด มันก็จะลงมาตกจุดต่ำสุด แล้วเมื่อไรก็ตามที่มันอยู่ต่ำสุด มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด มันจะ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ ราคาจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression เนี่ย มันก็จะขึ้นสูงลงสูงต่ำสูงอะไรพวกนี้นะครับจากจังหวะนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานที่เราจะใช้ในการดูนะครับ ในการประเมินในการเก็งกำไรของหุ้นทุกตัวที่เราสแกนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราตกลงกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ใส่เครื่องมือที่เราใช้ดูประจำก็คือ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band เสร็จเราก็ใส่ Linear Regression นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ เพื่อประหยัดหน้าตานะครับ แล้วก็ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่าจังหวะนั้นกำลังเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตัว CHEWA นะครับ หรือตัว C H E W A นะครับ จังหวะนี้ก็คือว่าเขาโผล่พ้นตรงเส้น linear regression สูงสุดขึ้นไปนะครับ เมื่อโผล่พ้นปุ๊บ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพื่อให้กลับมาเข้าอยู่ในกรอบจากสูงสุดมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา เพราะนั้นจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะทำกำไรสูงสุดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องทำการขายเมื่อไหร่ก็ตามที่มันที่ที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ เพราะถ้าไม่ขายปุ๊บ ราคาถัดมามันจะ sideway down แล้วท่านก็จะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นมาสูงสุดตรงนี้หลุดกรอบ linear regression ออกมาเนี่ย เราต้องทำการขาย ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ราคามันจะไม่พุ่ง มันจะไม่พุ่ง sideway ขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยๆที่มันจะสามารถพุ่งแล้วมี volume ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องมาดูที่ volume นะครับว่า volume นี้เป็นแบบนี้นะครับ คือ volume ออก เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ไม่มี volume เข้าราคาก็ต้อง sideway down ลงมานะครับ จุดที่เราจะเข้าเก็งกำไรต้องดูที่จุดต่ำสุดของเขาก็คือตัว linear regression ล่างสุดนี้นะครับ เราต้องหาจังหวะที่เขาเข้ามาที่ล่างสุดก่อนนะครับดังนั้นจังหวะนี้ก็คือตัว CHEWA ตอนนี้ก็คือเขาทำกำไรสูงสุดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องตั้ง cut loss ออกในในจังหวะที่ท่านพึงพอใจนะครับ อันนี้เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนรู้จังหวะในการทำกำไร แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ทุกคนครับเราไม่ได้ทำมาเพื่อให้ทุกคนมาเก็งกำไรตามกันนะครับ ท่านต้องมี ทักษะในการดูในการจับจังหวะในการทำกำไรหรือไม่ทำกำไรนะครับ ในหน้านี้ก็จะเห็นว่าจังหวะนี้ไม่ควรจะทำกำไร ท่านก็ เพียงแต่แค่ขายออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะขายหรือไม่ขายก็อยู่ที่ท่านนักทุนเองนะครับ เพราะว่า หุ้นตัวนี้เป็นจังหวะ sideway down นะครับ อันนี้เราก็ให้ ให้ข้อมูลกับทุกคนเอาไว้นะครับสำหรับหุ้นที่เป็น sideway down แล้วก็ราคาสูงสุดที่เขาเข้ามาล่าสุดนี้ก็น่าเป็นจะเป็นจุดสูงสุดที่ทำกำไรสูงสุดให้กับท่านนักทุนแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ขายตรงนี้ ท่านก็รอถือต่อไป ท่านก็จะรอรอขาดทุนลงมานะครับ ราคาก็จะมาต่ำที่ linear regression ด้านล่างนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อยังไงนะครับ ถัดมานะครับ SUPER นะครับ SUPER เป็นจังหวะใดนะครับ SUPER ถ้าเราดูปกตินะครับ ราคาพื้นฐานเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นี่ก็เป็นพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่า เขาตอนนี้นะครับเขา มีราคาสูงกว่า สูงกว่า linear regression สูงกว่า Bollinger Band ตรงกลาง แล้วก็สูงกว่า linear regression ตรงกลางนะครับ ก็หมายความว่าราคามันจะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะมีโอกาส sideway up ขึ้นไปได้นะครับ ใน ในจังหวะนี้เขาจะมีโอกาส sideway up ขึ้นไปนะครับ ออยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดจุดบริเวณเรี่ยราดต่ำสุดของตัว linear regression ของ time frame week นะครับ เราเข้าไปดู time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจังเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้า หรือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ในอีกนะครับ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านะครับ ก็คือประมาณ ปลายปีต้นปีหน้านะครับ คือปลายปีนี้ต้นปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือ ออยู่ที่ราคา SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กว่าจุดนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ SET ยังคงมีจังหวะ sideway up ขึ้นไปถึงราคา สองพัน จุด แล้วก็ตัว ตัว SUPER ราคาก็จะกลับไปที่ ศูนย์จุดแปดเก้า หรือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อย่างนั้นนะครับ นี่ก็คือตัว SUPER นะครับ เพราะตอนนี้เขาอยู่ต่ำสุดของ linear regression เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับเราเราเราใช้ MACD เป็นตัวหลักของ time frame day นะครับ เพราะฉะนั้น time frame day ของ MACD นี้ก็คือ ยังคงยืนเหนืออ่า signal นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเห็นไหมครับว่า เมื่อไรก็ตามที่มีราคาเข้ามาเนี่ยตัว volume เริ่มเข้านะครับ ราคาเริ่มพุ่งนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะถัดมาเขาก็จะพุ่งขึ้นไป ส่วนจะพุ่งขึ้นไปถึงแค่ไหนต้องใส่ตัว ตัว moving average เข้าไปนะครับ เพื่อดูอะไรครับ เพื่อดูจังหวะของการ ต้านทานของเขานะครับว่าเส้น สองร้อย วันนี้เขามาอยู่ตรงไหนนะครับ เส้น สองร้อย วันอยู่ที่จุดไหนนะครับ เราก็ใส่เส้นสีขาวเข้าไปแล้วกดอัปเดตนะครับ ก็จะเห็นเส้น สองร้อย วันอยู่ด้านบนอยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเส้น สองร้อย วันนะครับ เส้น สองร้อย วันก็อยู่เส้นนี้ เพราะฉะนั้น ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะนะครับ ก็จะมีราคาที่จะค่อยๆ sideway พุ่งขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวัน ก่อนที่จะดีดลงมา แล้วก็ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป พุ่งทะลุเส้นสองร้อยวัน ในจังหวะทำไมเขาถึงขึ้นมาชน แล้วก็ sideway down ลงมา เพราะว่าเขาจะค่อยๆดีดสัญญาณ linear regression ให้ sideway up ตามขึ้นไป เพราะฉะนั้นในการดีดสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเส้น linear regression มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามจังหวะ ถ้าเกิดสามารถพุ่งทะลุเลยเส้น linear regression เดิมนะครับ ให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยน linear regression ใหม่ให้ sideway ตามขึ้นมา เพื่อจะค่อยๆดีดกลับราคากลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะเหม็งที่จะเข้านะครับ จุดต่ำสุดของราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเข้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แล้วก็ให้มันค่อยๆ sideway ทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลงทุนก็จะได้กำไรนะครับ นี่คือที่มาดูว่าจังหวะของ SUPER นั้นกำลังจะเปลี่ยนแนวนะครับ ก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ทุกคนอันนี้ท่านก็รับฟังไว้แล้วก็ดูไว้แล้วก็ชั่งใจนะครับ ทุกคนต้องชั่งใจนะครับ ท่านคิดว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคต ท่านนักลงทุนเป็นผู้บริหาร ท่านก็ตัดสินใจดูนะครับว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านก็แล้วแต่ท่านจะทำแล้วกันนะครับ ท่านก็พิจารณาดูนะครับ ส่วนจะทำยังไงนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ จะได้กำไรไม่ได้กำไรก็ยังไงก็อย่าลืมคิดถึง channel นี้นะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ถัดมานะครับ K O K O L นะครับ จังหวะนี้ก็คือถ้าตรงจุดนี้เราก็จะเห็นว่าเขายืนอยู่เหนือเส้นเส้นสัญญาณนะครับ MACD นะครับ MACD อยู่เหนือเส้นสัญญาณเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นจังหวะให้บอกว่าปลดล็อกราคายืดตัวพุ่งขึ้นไปได้นะจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าราคาตรงนี้ก็เป็นจังหวะเข้าต่ำสุดของวันนี้นะครับ ถ้าท่านจะเป็น day trade ท่านก็มันก็รอจังหวะให้ sideway กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านพึงพอใจขายในกำไรเท่านี้ท่านก็ขาย แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่พอใจในกำไรเท่านี้ ท่านก็ต้องกัดฟันทนถือให้มัน sideway ขึ้นไปที่ชั้นเส้นสองร้อยวัน ใกล้ๆเส้นสองร้อยวันนี้ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด หรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ ขึ้นไปนะครับสำหรับ KOOL ก็จะมีแนวโน้มเช่นนั้นนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่ง มี volume เข้านะครับ ราคาก็เลยดีดกลับขึ้นไป MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ ราคาก็อนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้นะครับ นี่ก็คือแนวโน้มและประเด็นก็คือเขาอยู่ Bollinger Band ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็พยายามจะพุ่งขึ้นไปเกินกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มเป็นแนวจังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นก็น่าจะเก็งกำไร อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่าลงทุนตามนี้หรือเปล่า แล้วท่านก็พิจารณาดูลึกๆนะครับ ใช้สติมากๆนะครับ จากที่เราได้ทำคลิปหลายๆคลิปมาให้ท่านดู เอาทุกคลิปมาแล้วก็เอาจุดที่มันดีนะครับ แล้วก็มาวางแผนในการทำกำไร ถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ก็ยังไงฝากสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ channel นี้ก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ เล็กๆน้อยๆสมมติว่าท่านทำกำไรได้วันละล้านสองล้าน ท่านก็เจียด ห้าสิบ บาทนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามา หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับท่านนัก นักลงทุนนะครับให้เป็นความพึงพอใจกับนักลงทุนแล้วกันนะครับที่จะบริจาคหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านบริจาคเข้ามาเราก็จะพยายามรวบรวมแล้วมาทำเป็นคลิปที่ลงทุนให้ท่านดูว่าถ้าลงทุนจริงๆแล้วมันจะได้ยังไงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับถัดมานะครับเอคัวนะครับเอคัวนะครับ จังหวะนี้ก็คืออยู่ใกล้เส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะเอคัวก็คือถ้ามี volume เข้ามานะครับถ้า volume เข้ามาแล้วยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับราคาก็สามารถพุ่งขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับราคาก็จะมาที่ใกล้ๆใกล้ๆ ศูนย์จุดหกสอง นะครับสำหรับเอคัวนะครับราคาก็จะเริ่มกลับคืนมานะครับหลังจากที่ ถ้าเกิดเรา ใช้ใช้สามัญสำนึกในการนึกนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาต่ำสุดพุ่งไปสูงสุดสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดแต่ประเด็นก็คือมาชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับเอคัวก็ราคาตอนนี้ก็ยังคง sideway ออกมาด้านข้างนะครับยืนที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับราคาก็อยู่ที่ตรงนี้แต่ก็มีโอกาสจะพุ่งขึ้นได้ทุกขณะจิตนะครับสำหรับเอคัวนะครับ ถัดมานะครับมาโก้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับมาโก้จะเป็นอย่างไรนะครับ จังหวะของมาโก้ก็คือตอนนี้อยู่ใกล้เส้นสองร้อยวันพยายามจะดูด เส้นสองร้อยวันพยายามจะดูดขึ้นไปนะครับแต่ว่าราคาเขาเกินเขาเกินตัว linear regression ก็คือเกินตัวที่ limit เอาไว้นะครับก็คือตรงนี้นะครับเมื่อเขาราคาเกินปุ๊บแล้ว M แล้วราคา ของ Bollinger Band ก็อยู่เส้นด้านบนสุดนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนราคาก็คือจะค่อยๆกลับมาแล้วก็ดูที่ volume volume ไม่เข้าก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆอ่อนตัว sideway down ลงมามาเข้าจุดด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็รอเข้าจุดตรงนี้แล้วก็ค่อยทำกำไรจากตรงนี้ให้มันพุ่งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะของมาโก้ก็เป็นแนวนี้นะครับสำหรับ MACO นะครับถัดมานะครับตัว B นะครับ B ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตัว Super นะครับก็คือแน่นอนว่าเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับราคามันก็จะค่อยๆดูดขึ้นไป สามารถที่ชนเส้นสองร้อยวันทะลุขึ้นไปได้หรือไม่นั้นก็ต้องอดูแนวแรงต้านนะครับตอนนี้ก็คือมี volume เข้านะครับและมี MACD อยู่เหนือเส้นสัญญาณก็มีความหมายว่าให้มีโอกาสที่จะเปิดพุ่งทะยานขึ้นไปได้นะครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวพุ่งขึ้นไปตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการตัดสินใจที่เป็นเส้น doji นะครับเป็น doji แบบนี้ก็คือจะพยายามกำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ก็ต้องหาข้อหา story ดีๆเข้ากลับมาเข้ามาสนับสนุนตัว B นะครับก็ไปดูว่ามีการเพิ่มนะครับในเขตของการเดินเรือเพิ่ม ข้อต่างๆของการเดินเรือหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโลจิสติกในในการเดินเรือนะครับก็ไปดูนะครับว่ามี story ดีๆที่เข้ามาหรือเปล่านะครับเราเป็นมีการปรับปรุงราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่าราคาก็ค่อยบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ แล้วใน time frame time frame week นะครับก็ส่งผลให้ราคานั้น พุ่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับจะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือตรงนี้ประมาณราคาที่ ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ได้หรือเปล่านะครับในอีก ห้าหก เดือนข้างหน้า ถ้าเกิด SET ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะครับ ถ้าเกิดว่า SET สามารถเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย จุดนะครับราคาก็จะไปใกล้ๆ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นถ้านักทุนก็คาดว่าจะได้กำไรประมาณนี้ท่านก็เริ่มค่อยเข้าเก็งกำไรในช่วงจังหวะนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับจากจากจุดเดิมที่เราบอกไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันไม่สามารถพุ่งขึ้นไปชนมันก็จะ sideway down ลงมาก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกรอบแล้วก็พุ่งเลยนะครับโดยปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับราคาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเมื่อชนเส้นสองร้อยวันต้องมีการดีดลงมาก่อนนะครับแล้วก็สะสมพลังดีดกลับขึ้นไปพุ่งทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือแนวทางในทิศทางของการขึ้นชนเส้นสองร้อยวันแล้วในระหว่างนี้มันก็เปลี่ยนแกนของตัว linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับเหมือนกับ SUPER ราคาก็มันก็เป็นเหมือนกันก็คือ time frame week ก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่หนึ่งบาทตัวนี้จะดีดกลับขึ้นไปแรงหน่อยนะครับนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับก็ตัวนี้ก็จบนะครับสำหรับ CGD นะครับถัดมานะครับจังหวะก็เป็นจังหวะหลังจากที่พุ่งชนเส้นสองร้อยวันเห็นไหมครับ คือเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็พุ่งขึ้นมาชนตอนแรกแล้วเขาก็ไม่สามารถผ่านได้เขาก็ย่อตัวลงมาก่อนที่จะรวบรวมพลังแล้วพุ่งเลยนะครับพอพุ่งเลยไปอยู่ด้านบนเสร็จปุ๊บเขายืนเหนือเส้นสองร้อยวันทีนี้เขาจะลงมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันไม่ได้เขาก็ต้องดีดกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับคือการมันเป็นจะเป็น resistance หรือมีการต้านทานที่แตกต่างกันนะครับถ้าราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับก็จะเห็นว่าจะมาชนแล้วก็ย่อตัวลงมา ก่อนที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับแล้วเมื่อพุ่งทะลุขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ราคาเมื่ออยู่อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับราคาต้านมันก็จะกลับด้านมาอยู่ด้านต่ำนะครับก็คือจะมีราคาต้านเพื่อให้เด้งราคากลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราก็เห็นว่า CGD ยังคงทำกำไรได้อีกทำกำไรได้จากตรงไหนครับตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับเพราะนั้นราคามันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนก็คือทำกำไรจาก ศูนย์จุดสี่เจ็ด ไปที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับนี่คือจังหวะทำกำไรนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถมีกำไรได้เนื่องจากว่า volume ยังไม่เข้านะครับต้องรอ volume ก่อนแม้ว่า มี MACD พร้อมราคาพร้อมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอ volume นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มี volume เข้าราคาก็จะพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับท่านก็เก็งกำไรว่าจังหวะนี้ก็คือเราก็รอที่จังหวะปัจจุบันก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ เข้าที่ตรง ศูนย์จุดสี่เจ็ด แล้วก็มันก็จะดีดกลับไปที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนว่าจะพิจารณาจะเข้าหรือจะออกจะซื้อหรือจะขายยังไงก็ตัดสินใจดีๆใช้สติเยอะๆนะครับท่านนักลงทุนครับ เสร็จแล้ว JCK ก็เป็นจังหวะใดนะครับ JCK เนี่ยเป็นจังหวะใด JCK ก็ เป็นจังหวะยืนเหนือนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่มานะครับเส้นสองร้อยวันก็มาล่อตาล่อใจแถวนี้นะครับมันก็จะพยายามดูดราคาให้ขึ้นไปประเด็นก็คือเมื่อเขา sideway มาด้านข้างแล้วอยู่ต่ำแล้วก็พุ่งขึ้นมาอยู่เหนือตรง Bollinger Band แล้วก็ราคาก็ sideway อยู่ด้านบนของ Bollinger Band เพราะราคาถัดไปก็คือมันจังหวะจะค่อยๆ sideway ดึงดูดขึ้นไปนะครับ เราก็ MACD อยู่เหนือเส้นสัญญาณรอแค่ volume เข้ามานะครับพอ volume เสร็จปุ๊บราคาก็ตัดสินใจพุ่งทะยานขึ้นมานะครับ แน่นอนจะเป็นอย่างนี้นะครับสไตล์มันจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับสไตล์ของราคาจากกราฟที่เราเห็นนะครับ เราก็อธิบายให้ท่านนักลงทุนเข้าใจประมาณนี้นะครับท่านนักลงทุนก็ตัดสินใจดูว่าราคาแบบนี้มันมี story อะไรดีๆหรือเปล่าเราต้องไปย้อนดูในเรื่องราวของ เจ ซี เค นะครับว่ามีผลการดำเนินงานอย่างไรมีการได้รับผลการดำเนินงานเท่าไหร่กี่เท่าตัวนะครับแล้วมีนโยบายในการที่จะขยับขยาย การลงทุนยังไงนะครับแล้วมีตัวลูกเข้าหรือเปล่ามีตัวแม่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรหรือเปล่าเกี่ยวนี่คือ story ทั้งหมดนะครับเพื่อจะมาดันราคานะครับแต่ว่าถ้าเราดูตัวของจังหวะของ time time frame week ก็จะเห็นจังหวะของเขานั้นคือเดิมทีเขาอยู่ด้านล่างนะครับเขาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะพุ่งเลยของกึ่งกลาง Bollinger Band ทะลุขึ้นไปนะครับที่ราคา ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับนั่นก็หมายความว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับราคามันจะค่อย sideway ดีดกลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ จากตอนนี้ที่มันอยู่ที่ ศูนย์จุด สาม กว่าๆนะครับสี่กว่าๆนะครับราคาก็จะทำกำไรกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ท่านลงทุนก็พิจารณาดูนะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าเราจะอธิบายให้ให้เป็นตัวอย่างให้ท่านเห็นจากคร่าวๆตรงนี้นะครับแล้วท่านก็ลองไปไปตั้งค่าดูแล้วก็ไปลอง ทำการทำลองลองเลียนแบบให้เหมือนกันดูนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ฝึกนะครับเราจะไม่ได้ทำให้ทุกท่านดูได้ทุกตัวนะครับเพื่อให้ท่านนั้นฝึกฝนตัวเองนะครับเราจะฝึกให้ทุกคนเป็นนักลงทุนแล้วก็มีการอ่านเกมที่อาจชัดเจนนะครับดูจากอะไรได้บ้างดูจากมี indicator ง่ายๆแบบไหนบ้างการทำความเข้าใจเป็นแบบง่ายๆทำยังไงนะครับเริ่มต้นยังไงนะครับเราก็จะค่อยๆอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับเพราะว่า channel เรา คือหลังจากที่เราเคยมีประสบการณ์ ไปเข้าเข้าไปสัมมนาในหลายๆโบรกเกอร์ในหลายโบรกเกอร์ก็จะพูดไปนู่นไปนี่เอาเอาเรื่องนู้นมาคุยเอาเรื่องนี้มาคุยมันออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าจะให้ทุกคนทำกำไรแบบไหนนะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องทำกำไรยังไงนะครับเหมือนกับเราที่บอกว่าท่านต้องเข้าที่จุดตรงนี้นะครับแล้วก็รอเก็งกำไรถือไปให้มันถึงออกตรงนี้ค่อยออกนะครับ ส่วนมากเขาจะบอกว่าจุดรับคือตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็คือจุดรับนะครับ ท่านก็จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะรอรับหรือจะตัดขายขาดทุนตรงนี้ก็ได้ ท่านต้องตัดขายนะครับ แน่นอนทำไมเขาถึงยุให้ซื้อ ซื้อครั้งหนึ่งท่านก็ได้เสียค่าโบรกเกอร์ไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าเราพอถึงจุดขาย พอขายออกมาท่านก็ขายแล้วก็เสียค่าโบรกเกอร์ให้เขาอีกหนึ่งครั้ง ทั้งหมดก็คือว่าสุดท้ายแล้วโบรกเกอร์จะรวยอย่างเดียว แล้วเราเราเป็นผู้ลงทุนเราไม่เห็นว่าเราจะต้องทำยังไงได้เลย เพราะนั้น เราก็เลยรวบรวมวิธีการทั้งหมดออกมานะครับ ท่านก็เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงต่ำสุดนะครับ มันจะเด้งกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เมื่อท่านเข้าตรงแถวๆนี้นะครับ ท่านต้องทนถือนะครับ ราคามันจะสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุด ถึงตรงนี้ท่านท่อก็ค่อยขายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นว่าท่านต้องตัดตรงนี้ ท่านต้องขายตรงนี้ ท่านต้องซื้อตรงนี้ ท่านต้องสุดท้ายแล้วมันไปอยู่ที่โบรกเกอร์หมดนะครับ อันนี้เราไม่ได้มาตัดแข้งตัดขาโบรกเกอร์นะครับ แต่เรามาให้เห็นว่าวิธีการทำกำไรวิธีการลงทุนจริงๆท่านต้องบอกอธิบายให้ละเอียด ให้นักลงทุนเข้าใจว่าเข้ามาแล้วกราฟมันมีอะไรบ้างนะครับ กราฟมันมีราคากับเวลาเนี่ยอะไรที่อยู่ในกราฟระยะว่างราคากับเวลา ถ้าราคามันขึ้นไปมันจะไปชนที่จุดสูงสุดที่ตรงไหน ตรงนั้นต้องควรขาย พอหลังจากที่มันชนจุดสูงสุดเสร็จ ท่านต้องรอซื้อที่จุดไหน ก็จุดต่ำสุดของ linear regression ตรงนี้นะครับ คือจุดต่ำสุดที่ท่านต้องเข้า เข้าซื้อตรงนี้แล้วก็ขายตรงนี้ ระยะเวลามันก็จะยืดยาวออกไป แต่ว่าถ้าเกิดท่านถ้าเกิดท่านนักทุนไปฟังโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์เขาจะบอกว่าวันนี้ซื้อตรงนี้แล้วเมื่อมันต่ำกว่าตรงนี้ท่านก็ขายตรงนี้เอาแน่นอนสิท่านบอกให้ซื้อให้ขาย คนซื้อคนขายคือคนจ่ายค่าค่าตงเนี่ยสุดท้ายแล้วท่านก็รวยอยู่ฝ่ายเดียว แล้วท่านก็ไม่ได้สนใจว่านักลงทุนจะเป็นยังไง ท่านจะเป็นจะตายยังไง ท่านไม่ได้สนใจ ท่านต้องการแค่ให้นักลงทุนซื้อให้นักลงทุนขายกำไรโบรกเกอร์มันก็อยู่ที่โบรกเกอร์หมดถูกต้องไหมครับ อันนี้เราก็ไม่ได้มามาเขาเรียกอะไรมามามาหมิ่นค่าหรือมาดูถูกกันนะครับ แต่มีแต่ว่าเราต้องมีความสปอร์ตและจริงใจให้กับนักลงทุนทุกคนนะครับ โดยที่ถ้าถ้าท่านเป็นนักลงทุนใหม่ๆ ท่านต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับในการลงทุนนะเราก็อยากให้ท่านทุกคนเข้าใจตรงจุดจุดนี้แค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่บริจาคเข้ามาให้กับเรานะครับ ตามตามข้อขั้นตอนต่างๆ นานาที่มีอยู่มากมายนะครับ จะทำบุญทั้งทีทำไมทำยากจังเลย ก็ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าจะมีความทำบุญมีจิตใจมุ่งมั่นแค่ไหนนะครับในการทำบุญนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ